สวัสดีค่ะจ๋า tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงกันอยู่นะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในตอนนี้วันนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคนนั้นคนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ ราชินีถือถ้วย 9 ดาบ 4 เหรียญ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่พร้อมจะหยิบยื่นความรักและความหวังดีให้กับทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เป็นคนที่ทำให้คุณต้องทุกข์ต้องเครียด แต่คุณก็ยังพร้อมที่จะหยิบยื่นความรักและความหวังดีให้กับเขา ถ้าหากเขากลับมาขอความช่วยเหลือหรือขอโอกาส เพราะในใจลึกๆคุณเป็นคนที่มีแต่การรู้สึกอยากให้ รู้สึกอยากมอบแต่สิ่งดีๆ ใครจะทำให้คุณโกรธ ทำให้คุณเกลียด คุณไม่เคยเก็บมาฝังใจ คุณไม่เคยเก็บมาใส่ใจ คุณยังพร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ ขอเพียงเขานำสิ่งดีๆมาหยิบยื่นตอบแทนให้กับคุณบ้าง และในใจของคุณตอนนี้คุณยังกอดเก็บใครบางคนเอาไว้ คนที่คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้พบเจอกันหรือไม่ได้พูดคุยกันแล้ว แต่คุณยังไม่เคยลืม นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นในตอนนี้ที่มีต่อคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไง ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นด้วยนะคะพี่ไพ่6 เหรียญ เขาอยากได้โอกาส คนคนนี้อาจจะเคยปล่อยปละละเลย เคยทำให้คุณหลุดมือ หรือเคยปฏิเสธสิ่งดีๆจากคุณไป แต่ในตอนนี้เขาอยากได้สิ่งเหล่านั้นกลับคืนไป เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณ เขาอยากได้รับความรัก ความดูแล การเอาอกเอาใจ การเอาใจใส่จากคุณ ที่ผ่านมาคุณเคยหยิบยื่นให้เขาอย่างเต็มใจ และให้ทุกอย่างอย่างบริสุทธิ์ใจ แต่เขากลับละเลย เขากลับมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ ไม่จำเป็นกับเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกความรัก เขามองว่าคุณมีหน้าที่ต้องให้เขาอยู่แล้ว เขาเลยไม่เห็นความสำคัญ แต่พอไม่มีคุณอยู่ในจุดจุดนั้น เป็นตัวเขาเองที่กลับโหยหาสิ่งที่คุณเคยหยิบยื่นให้กับเขา สิ่งที่เขาเคยมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่เขามองว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาด ตอนนี้กลับกลายเป็นโหยหาสิ่งเหล่านั้นและต้องการอยากได้รับสิ่งดีๆจากคุณ อยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง ไพ่แปดถ้วย คุณกับเขาเป็นคนที่เดินออกจากความสัมพันธ์กันไปแล้ว และเป็นตัวเขาเองที่เลือกที่จะเดินออกไปจากชีวิตของคุณ คุณยังมีความรักให้กับเขา แต่ในวันนั้นวันที่จบกันวันที่เลิกกัน เป็นตัวเขาเองที่ทิ้งคุณไป เป็นตัวเขาเองที่ปล่อยให้คุณอยู่กับความเจ็บปวดเสียใจ เขาเดินไป ถามว่าเขารู้สึกผิดไหมที่ทิ้งคุณเอาไว้ในวันนั้น มันก็มีนะคะ มันก็มีแค่ความรู้สึกกังวลใจว่าถ้าเขาไม่มีคุณอยู่ เขาจะสามารถเดินต่อได้ใช่ไหม แต่สุดท้ายความปรารถนาในใจ ความต้องการในใจ ที่อยากจะเดินออกไปจากตัวคุณในวันนั้น มันมีแรงมีพลังมากกว่า เขาเลยเลือกที่จะเดินออกจากชีวิตของคุณไป เลือกที่จะทิ้งคุณไป และไม่สนใจว่าคุณจะเศร้าโศกเสียใจ หรือคุณจะร้องขอ หรือเหนี่ยวรั้งเขาไว้แค่ไหนก็ตาม ในวันนั้นเขารู้สึกถึงแต่ความอึดอัดใจ สิ่งที่คุณพยายามร้องขอความรักจากเขา สิ่งที่คุณพยายามขอให้เขาอยู่ เขากลับมองว่ามันน่าเบื่อ และอยากเดินออกไปจากจุดนั้นมาก ซึ่งพอคิดย้อนกลับไปในวันนี้ เขากลับรู้สึกว่าวันนั้นเขาทำอะไรลงไป ทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้น ทำไมเขาถึงต้องทิ้งคุณออกมา แล้วทำไมเขาไม่คิดถึงจิตใจของคุณที่คุณต้องเจ็บปวดในวันนั้นเลย ตอนนี้เขาเริ่มคิดย้อนกลับไปในวันนั้นนะคะ วันที่เขาเดินจากคุณมา 7ถ้วย สาเหตุหลักๆที่เขาเดินออกมาจากคุณโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของคุณในวันนั้น เป็นเพราะว่าเขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามามากมาย แล้วเขาก็ไม่เคยมองความเป็นจริง ไม่เคยมองสิ่งที่อยู่กับเขาในวันนั้น ซึ่งก็คือตัวคุณ เขากลับมองเห็นแต่ลาภยศเงินทอง ผู้คนมากมาย ทรัพย์สินเงินทอง โอกาสก้าวหน้าทางการงานการเงิน และผู้หญิงผู้ชาย หรือบุคคลอื่นๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์ เขากลับมองเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจ จนลืมคิดถึงความเป็นจริง คิดถึงคนที่อยู่ข้างๆเขาตลอดเวลา ซึ่งคนที่อยู่ข้างๆเขาตลอดเวลาในเวลานั้นก็คือคุณ คุณคอยหยิบยื่นความดีงาม ความใส่ใจ คุณหยิบยื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้เขา ซึ่งในความเป็นจริงเขาไม่ได้ขาดอะไรเลยนะวันนั้น แต่เพราะว่าสิ่งเร้าหรือสิ่ง ยั่วใจของที่มันเข้ามาเจอกับเขา มันดูว่าเป็นทางเลือกที่น่าเลือกทุกอย่าง เป็นทางเลือกที่น่าจับต้อง จนเขาหลับหูหลับตา เดินต่อไปข้างหน้า โดยทิ้งคุณไว้ข้างหลัง แล้วค่อยไปสุ่มเอาข้างหน้าว่าเขาจะเลือกทางไหน ในวันนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าเขาเลือกใครแทนคุณ แต่เขามีตัวเลือกมากมายในชีวิต เขากะว่าเดินออกจากชีวิตของคุณไปก่อน แล้วค่อยไปตัดสินใจข้างหน้าว่าจะเลือกใคร โดยที่เขาไม่แคร์ว่าคุณจะรู้สึกยังไง นั่นคือความรู้สึกของเขาในวันนั้นที่เดินออกไปจากชีวิตคุณ ทั้งๆที่คุณร้องขอร้องไห้ เหนี่ยวรั้งเขาเอาไว้แต่เขาก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจ แต่พอในวันนี้คุณกลับกลายเป็นคนที่เข้มแข็งและอยู่ได้ คนที่เคยนั่งร้องไห้ คนที่เคยเรียกร้องให้เขากลับมาหายไป แต่กลับกันคุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เข้มแข็ง และเป็นคนที่ดูดีมาก ในตอนนี้เขาสัมผัสได้นะคะว่าคุณมีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างมาก มีแต่คนอยากมารู้จักคุณ มีแต่คนอยากมารายล้อมรอบตัวคุณ เพราะคุณดูมีออร่า คุณดูมีเสน่ห์ ความเด็ดเดี่ยว ความนิ่ง ความเข้มแข็งของคุณในวันนี้ เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนเข้ามาหาตัวคุณมากมาย บวกกับคุณเป็นคนที่พร้อมจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับทุกคน พร้อมที่จะหยิบยื่นความรักและความจริงใจให้กับทุกคนไม่ว่าจะในสถานะไหน เลยมีคนรู้สึกว่าการที่ได้อยู่ใกล้กับคนใจดีแบบคุณ มันต้องมีแต่สิ่งดีๆในชีวิต สิ่งที่เขาไม่เคยมองเห็น แต่ในวันนี้คนอื่นมองเห็นและมองเห็นหลากหลายคนด้วย มีคนหลากหลายประเภทหลากหลายบุคคลมองเห็นสิ่งเหล่านั้นในตัวคุณ และตอนนี้มาลุมล้อมมาลายล้อมคุณ พร้อมที่จะให้คุณเลือกว่าคุณจะเลือกใครก็ได้ แต่คุณก็ยังยืนหยัดและชัดเจนกับตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขามองเห็น และสิ่งที่มันดึงดูดคนอื่นเข้ามา มันก็เป็นตัวดึงดูดเขากลับเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน เขาอยากจะกลับมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะกลับมาทำทุกอย่างทุกวิถีทางให้คุณกลับมารัก โถใบนี้ปลดปล่อยวิญญาณ เขากำลังนั่งทบทวนความทรงจำในอดีตว่าเขาเคยใช้วิธีไหนเข้าหาคุณ เขาเคยใช้วิธีไหนในการจีบคุณ เขาทำยังไงให้คุณตกหลุมรักเขา เขากำลังพยายามจะกลับมาทำสิ่งเหล่านั้นอีกครั้ง คนคนนี้เป็นคนเข้ามาจีบคุณ และเป็นคนทิ้งคุณไป คุณอาจจะเคยมีคำถามนี้ในใจว่า คุณอยู่ของคุณดีๆ แต่ทำไมเขาเข้ามาทำให้คุณรัก เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี แล้วเขาก็ทิ้งคุณไป ในวันนี้เขากำลังคิดทบทวนว่าเขาจะกลับมายังไง ทำยังไงให้คุณกลับมารักเขา เขากำลังจะกลับไปจุดเดิม จุดที่ทำให้คุณกลับมารักเขา แต่ครั้งนี้มันแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมา เพราะการที่ทำให้คุณกลับมารักเขาในครั้งนี้ เขาจะไม่มีวันจากคุณไปไหนอีก เพียงแต่เขากำลังคิดทบทวนว่าเขาใช้วิธีแบบไหนถึงได้ใจคุณ คุณมีจุดอ่อนตรงไหน จุดอ่อนของคุณที่จะทำให้เขาเอาชนะใจคุณได้อีกครั้งมันคือเรื่องอะไร คนคนนี้กำลังคิดทบทวนถึงเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นรู้จักคุณ และจะงัดกลยุทธ์เหล่านั้นมาใช้กับคุณอีกครั้ง สี่ไม้เท้า เหมือนที่บอกนะคะว่าการกลับมาครั้งนี้จะแตกต่างจากวันที่เขาเข้ามาทำให้คุณรัก เพราะว่าถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นที่เขาจะกลับมาทำให้คุณรัก มันอาจจะใช้วิธีเดิมๆ ใช้กลยุทธ์เดิมๆที่เขาเคยทำกับคุณในครั้งแรกที่ทำให้คุณรักเขา แต่การกลับมาในครั้งนี้มันไม่ได้เป็นการกลับมาทำให้คุณรักแล้วที่คิดจะทิ้งไป แต่สี่ไม้เท้าขึ้นมานั่นหมายถึงว่าเขากลับมาเพื่อที่จะชัดเจนกับคุณ การกลับมาในครั้งนี้เขาคาดหวังถึงการสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ เขาคาดหวังถึงการแต่งงานการมีครอบครัวร่วมกันกับคุณ เพราะฉะนั้นการกลับมาในครั้งนี้เป็นการกลับมาที่เขาคิดและตรึกตรองไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วว่า คุณคือคนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วย คุณคือคนที่เขาอยากมีในชีวิต เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอีก นี่คือความคิดและความตั้งใจที่เขาอยากกลับมา กลับมาไม่ใช่เพียงเพื่อคบหากันไปวันๆ แต่กลับมาเพื่อที่จะมองถึงอนาคตร่วมกัน สร้างอนาคตร่วมกัน และมองถึงการแต่งงาน การใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันกับคุณ สิ่งที่เขาสัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาแยกห่างกันไป ในวันที่เขาคิดว่าเขามีตัวเลือกต่างๆมากมายในชีวิต แต่สุดท้ายเขาเลือกผิดนะคะ บางคนคุณอาจจะรับรู้ชีวิตของเขาอาจจะเห็นแล้วว่าเขาเจอกับความผิดหวัง การถูกทรยศหักหลัง การถูกเท การถูกทิ้ง ความไม่ได้รับความยุติธรรม บางคนคุณอาจจะไม่ได้รับรู้เพราะขาดการติดต่อสื่อสารกันไป แต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าตั้งแต่วันที่คุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน เลิกลากันไปแล้ว เขาถูกเวรกรรมตามทัน ทุกๆสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ เขาได้รับมันมาหมดแล้วทุกอย่าง ไม่ว่าจะถูกคนรักทรยศหักหลัง ถูกเพื่อนโกหกหลอกลวง ถูกคนที่ไว้วางใจหักหลัง ถูกนินทาลับหลัง ถูกใส่ร้าย ถูกเท ถูกทิ้ง คนคนนี้ได้เจอทุกๆอย่างเหมือนที่คุณเคยได้เจอจากเขา และสิ่งที่เขาเจอค่อนข้างหนักมากนะคะ เพราะคุณเจอแค่เขาคนเดียว แต่คนบางคน คู่กรณีของคุณเจอทั้งจากคนรัก คนที่เคยไปเลือก เจอทั้งจากเพื่อน เจอทั้งจากคนที่ทำงานร่วมกัน เขาเจอปัญหารอบด้านมากกว่าคุณ เขาเจอสิ่งที่มันหนักหนากว่าคุณ แต่สิ่งที่เขาเจอเป็นเพราะเวรกรรมที่เขาเคยทำไว้กับคุณ เพราะฉะนั้นขอให้คุณรับรู้ไว้เลยนะคะว่า คนคนนี้ได้ชดใช้เวรกรรมไปแล้ว และได้ซาบซึ้งแล้วถึงการถูกทรยศหักหลัง ถูกเท ถูกทิ้ง นั่นเลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาอยากกลับมา กลับมาเพื่อชดใช้เวรกรรมให้กับคุณ กลับมาตอบแทนสิ่งดีๆให้กับคุณ และอยากกลับมาบอกคุณว่าเขา จะไม่ทำผิดซ้ำอีก เขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดเสียใจเป็นยังไง การถูกทรยศหักหลังเป็นยังไง เขาอยากกลับมาตอบแทนความรักดีๆที่คุณเคยมีให้เขา และอยากกลับมาไถ่โทษที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ ไนท์ถือถ้วย คนคนนี้กำลังจะเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ เขาควบม้ามาแล้ว พร้อมที่จะถือถ้วยที่มีความรักอยู่ในนั้นเต็มเปี่ยมกลับมามอบให้กับคุณ พี่หมอมองว่าเร็วๆนี้ภายใน 4 สัปดาห์ หรือช้าที่สุด ภายใน 8 สัปดาห์ หรือ 8 เดือน หรือภายในเดือนสิงหาปีหน้า คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง กลับมาเพื่อมอบความรักความใส่ใจให้กับคุณ แต่การที่เขาควบม้ามาพี่หมอมองว่ามันไม่นานเลยนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าภายใน 8 ชั่วโมง 8 วัน หรือ 8 สัปดาห์นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคนนี้จะติดต่อคุณมา เพื่อกลับมาขอโอกาสจากคุณ เขาจะวางอีโก้ลดอีโก้ลง แล้วเอ่ยคำว่าขอโทษคุณในคำแรกที่ทักทายคุณมา ขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ และขอกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เขาจะไม่อ้อมค้อม จะไม่กลับมาแบบมึนๆ เขาจะกลับมาอย่างชัดเจน กลับมาขอโทษและขอโอกาส เขาจะต้องการคำพูดที่ชัดเจนจากคุณเช่นกัน เร็วๆนี้คนคนนี้จะติดต่อคุณมาแน่นอนไม่นานนะคะ The Tower ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ ว่ามันจะติดต่อมาอย่างรวดเร็วจริงๆ ที่พี่หมอบอกว่าเขาควบม้ามาแล้วคือเตรียมพร้อมเดินทาง และ The Tower ขึ้นมานั่นหมายถึงว่าการเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนอย่างฉับพลัน เพราะฉะนั้นภายใน 8 ชั่วโมง 8 วันหรือ 8 สัปดาห์นี้มีโอกาสที่เขาจะติดต่อคุณมา เพื่อขอโทษและขอกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง 8 ไม้เท้าขึ้นมาอีกนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาแบบปัจจุบันทันด่วนแบบที่คุณไม่คาดคิด แบบที่คุณไม่คาดฝันเลย ว่าเขาจะติดต่อคุณมา เพราะบางคนเขาห่างหายจากคุณไปนานมาก และสาเหตุที่เขาเดินออกจากชีวิตของคุณโดยที่ไม่ฟังคำขอร้องอ้อนวอนของคุณ มันเลยทำให้คุณคิดว่าเขาคงไม่กลับมา แต่บอกได้เลยค่ะ เขาควบม้ามาแล้วและ Tower ขึ้นมาแล้ว และแปดไม้เท้าขึ้นมา เห็นการพุ่งออกมาจากเทพเจ้าองค์นี้นะคะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมาก เพราะฉะนั้นภายใน 8 ชั่วโมง 8 วันหรือ 8 สัปดาห์นับจากนี้ คุณรอรับการติดต่อจากเขา รอรับคำขอโทษ รอรับการขอโอกาสจากเขา และไพ่ใต้สำรับคือ 9 ไม้เท้า ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้มากที่สุดคือการเตรียมพร้อมและรอรับมือกับสิ่งที่เขากำลังจะทำกับคุณ ซึ่งมันมีแต่สิ่งดีๆ แต่คุณสามารถเลือกและตัดสินใจได้นะคะ ว่าคุณจะเปิดประตูต้อนรับเขาหรือคุณจะปิดประตูและ ไล่เขากลับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณยังเป็นคนกำหนดได้ แต่ขอบอกได้เลยว่าคนคนนี้กลับมาพร้อมกับความสำนึกผิด กลับมาพร้อมกับความจริงจังและจริงใจ เขาอยากกลับมาแต่งงานกับคุณ สร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ และอยากกลับมาขอโทษ อยากกลับมาชดเชย และชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้พร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เพื่อคุณ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่ 8 18 28 คนที่เกิดวันที่ 9 19 29 คนที่เกิดวันที่ 4 14 24 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% พี่หมอรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ